안녕하세요 สวัสดีค่ะ กลับมาท่องคำศัพท์ภาษาเกาหลีด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในหมวดของสถานที่ สถานที่ในภาษาเกาหลีเราพูดว่า 장소 장소 คำแรกนะคะ 학교 학교 โรงเรียน 대학교 대학교 มหาวิทยาลัย 병원 병원 โรงพยาบาล 은행 은행 ธนาคาร 회사 회사 บริษัท 백화점 백화점 ห้างสรรพสินค้า 영화관 영화관 โรงภาพยนตร์ 호텔 호텔 โรงแรม 교회 교회 โบสถ์ 도서관 도서관 ห้องสมุด 서점 서점 ร้านหนังสือ 시장 시장 ตลาด 식당 식당 ร้านอาหาร 커피숍 커피숍 ร้านกาแฟ 빵집 빵집 ร้านขนมปัง 약국 약국 ร้านขายยา 공원 공원 สวนสาธารณะ 놀이공원 놀이공원 สวนสนุก 공항 공항 สนามบิน 경찰서 경찰서 สถานีตำรวจ 우체국 우체국 ที่ทำการไปรษณีย์ มาแต่งประโยคด้วยกันนะคะ การแต่งประโยคเกี่ยวกับสถานที่ เราจะใช้คำว่า 에 วางไว้หลังสถานที่ เพื่อบ่งบอกว่า จุดหมายปลายทางคืออะไร เราจะไปไหน อยู่ที่ไหน แบบนี้ค่ะ ส่วนคำว่า 에서 เราจะใช้ก็ต่อเมื่อจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นณสถานที่นั้นๆ ต้องมีการกระทำเกิดขึ้นหลังจากคำว่า 에서 นะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ 아빠는 병원에 있어요. 아빠는 병원에 있어요. คุณพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ คำว่า 에 วางอยู่หลัง병원 ซึ่งเป็นสถานที่ และในประโยคนี้ไม่มีการกระทำใดเกิดขึ้นนะคะ ต่อมา 아빠는 병원에서 일해요. 아빠는 병원에서 일해요. คำว่า 에서 จะใช้อยู่หน้าคำว่า 일해요 ก็คือมีการกระทำเกิดขึ้น ประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่าคุณพ่อทำงานที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ 엄마가 은행에 들어가요. คำนี้ก็เช่นกันค่ะ คุณแม่เข้าไปที่ธนาคาร ไม่มีการกระทำ ก็ใช้แค่คำว่า 에 ค่ะ 엄마는 은행에서 돈을 찾아요. 엄마는 은행에서 돈을 찾아요. คุณแม่ถอนเงินที่ธนาคารค่ะ มีการกระทำนะคะ ใช้คำว่า 에서 아들이 학교에 가요. 아들이 학교에 가요. ลูกชายไปโรงเรียนค่ะ 아들이 학교에서 공부해요. 아들이 학교에서 공부해요. ลูกชายเรียนที่โรงเรียนค่ะ 저는 교회에 가요. 저는 교회에 가요. ฉันไปโบสถ์ค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ 저는 교회에서 기도해요. 저는 교회에서 기도해요. ฉันอธิษฐานที่โบสถ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจการใช้ 에 และ 에서 มากขึ้นไหมคะ ยังไงอย่าลืมกลับเข้ามาทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ